สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 31 สิงหา 2563 ค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาค่ะ เอาลูกโรงเรียนแล้วก็เกี่ยวหญ้าให้งัว เอางัวออกล่าม พี่น้องก็ให้เอาข้าวมาสีอยู่ สี่กระสอบ เฮ็ดเวียกแล้ว แล้วก็ถ้าพ่อบ้านสีข้าว ก็เลาะเบิ่งป่าค่ะ เลาะเบิ่งในสวนค่ะ เก็บบักเขียบได้ก็หลายหน่วยอยู่ สิเว้าถึงสรรพคุณของบักเขียบ หรือว่าหน้อยหน่า ให้พี่น้องฮู้ พี่น้องก็คือสิฮู้พอส่ำหนึ่งอยู่ว่ามันมีเป็นสมุนไพรอยู่เด้ บักเขียบหรือว่าหน้อยหน่านี่ บักเขียบเป็นพืชจำพวกต้น ใบ มีรสเฟื่อนเมา บดพอกแก้ฟกบวม ฆ่าพยาธิผิวหนัง แก้กลากเกลื้อน ฆ่าเชื้อโรค พยาธิภายใน ขับพยาธิ ผลดิบ ผลดิบนี่ก็รสเฟื่อนเมา ฝนกับสุรา ทาแผลงูกัด แต่ว่างูกัดก็บ่แม่นว่าสิเอาอันผลบักเขียบ ผลทากับเหล้าทาเด้อค่ะ เพราะว่าไปหาหมอคือเก่าค่ะ ตั้งแต่กี้แต่ก่อน ตั้งแต่ทิพวรรณเป็นเด็กน้อยๆ เป็นฝี เพิ่นก็เอาบักเขียบฝนกับเหล้าทาแผล ให้ฝีมันแตก แตกแล้วก็มันขึ้นใหม่คือเก่าเด้ ฝีนั่น มันเป็นฮาก ฮากฝีนั่นป่งไปหม่องใหม่ก็ปวด อันนี้ทาไปหลายเทื่อหลายรอบ พ่อกับแม่เพิ่นค่อยพาไปหาหมอ ให้อันนี้หมอเพิ่นผ่าเอารากฝีนั่นออก มันจั่งค่อยสิเซา ได้นอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์พู้นล่ะค่ะ แล้วก็บักเขียบสุกน่ะก็กินหลายก็บ่ดีเด้ค่ะ บักเขียบสุกนี่ คุณหมอเพิ่นว่า อันกินได้แค่เคิ่งหน่วยเด้ ถ้าผู้สูงอายุ อันนั้น ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยความดันนั่น กินเทื่อละเคิ่งหน่วย เพราะว่าน้ำตาลก็หลาย แคลอรี่แป้งก็หลาย เฮ็ดให้น้ำตาลขึ้น แล้วก็เมล็ดของบักเขียบนี่ หรือว่าหน้อยหน่า รสเมามัน ตำผสมน้ำมันมะพร้าว ทาฆ่าพยาธิผิวหนัง ฆ่าหิด ฆ่าเหา เปลือกของต้น รสฝาดเฟื่อน สมานแผล ราก รสเฝื่อน ระบาย ขับอุจจาระธาตุค่ะ นี่ก็ในฮั้วในสวนของทิพวรรณ ที่อยู่ข้างๆ คอกงัว อันนี้เป็นสวนป่า อันนี้ผักหวานบ้าน ก็ปลูกไว้หลายๆ อย่างอยู่ค่ะ